ต้องอะไรสักอย่างบ้างเลยครับ โอ้โหอย่ารอท่าครับน้องมันไม่กลัวแล้วครับคุณพิเชษ สาดเอาสาดเอาเอามาเริ่มมีสับมีเสียบยกสูงสูงครับยกสูงสูง ตีตรงขอบกางเกงได้ครับอย่าไปตีที่ยกขาวนะครับ ที่มีเขตปลอดอาวุธตรงนั้นอย่าไปตีตีเข้าไปเอามาตีเข้าไป แม่ ได้แต่ล็อกนี่ไม่มีคะแนนนะคุณเป๊กกี้
ประเภทฟัดในครับ ฟัดอย่างนี้นี่ดูครับต่อยตัดลำตัวต่อยขวาไปจริง จังหวะแรกครับตอนนี้ครับขวัญใจแฟนๆเอาว่ายังไงครับตอนนี้ แฟนๆรอส่งเสียงเชียร์อยู่นะครับแม่อัดฉีดจากกำนันครับเยอะแยะนายกเอามากำลังใจเต็มพิกัดนะครับเอาเพชรรัชภูมิ มาจากลากหญ้าโอ้โหโดนคีบดอกนี้
โอ้ ย แม่เจอ2 ดอก2 เม็ดนี้เข้าไป ทำท่าจะตัวแข็งแล้วครับคุณพิเชษ โอ้โหจ่าย2เข่า ทำมาทำมานี่โดนเข้าไปครับไม่เป็นไรครับ เด็กมันฟื้นเร็วคุณพิเชษเด็กมันฟื้นเร็วแต่ว่าดูทรงมวยครับ เจอลูกที่ผิดพนีเข้าไป โอ้โหโอ้ย3 เม็ด4 เม็ดโอ้ยลูกนี้ตอกย้ำ
แม่แทงดอกนี้ครับ เพชรรัฐภูมิใจสู้ใจสู้เด็กคนนี้ ผลงานอ้าวมัด1 2ครับ แม่ต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าอีกทีนึง เอาละครับ เผด็จศึกได้หรือเปล่าครับ แม่อย่ายุบนะกิตมณีถ้ายุบแล้วได้เรื่องครับคุณเบกกี้อ้าว
อ้าวโอ้โห
นี่ไงนี่ไง
มาตัดลำตัวนะครับ
โอ้โห
มายังไม่ทันคุยเลยนะครับว่ามีอัดฉีดจากเฮียไฝแล้วก็เฮียเป็กนะครับ มา สองกำปั้น โอ้โหต่อยตัดลำตัวแล้วก็โอ้โห
โอ้ย
มาหมัดซ้ายครับเต็มๆนะครับมา โอ้โหหายใจไม่ทันแล้วครับตอนนี้คุณหมอขึ้นแล้วครับอยู่ในมือของแพทย์แล้วครับ
เอาละครับต่อยท้องครับพลิกเอาชนะน็อกไปครับ เพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกุมประกันครับ โอ้โห เด็ดขาดเลยครับต่อยท้องหีจุกครับฝ่ายน้ำเงินกิตมณี
ไปดูภาพช้าๆจังหวะนี่ครับเดี๋ยวครับกิตมณีเตะอยู่เพลินๆครับเตะขวาเข้าไป ตั้งด้วยศอกนะครับเอ้าไปโดนอะไรครับมาจังหวะโดนตัดเนี่ยครับโดนหมัดตัดลำตัวเนี่ยครับโอ้โหโดนหมัดซ้าย
โอ้ตั้งแต่ห มัดขวาแล้วคุณเมื่อกี้
ตั้งแต่หมัดขวาแล้วครับ
จิ้มขวาดูครับปังเข้าไปนี่ครับโอ้แล้ว
จิ้มขวาแบบโดนซ้าย
ซ้าย
ตัดซ้าย
โอ้โห
ซ้าย
อีกทีครับ
แต่ซ้ายนี่เห็นเลยนะ